ก็เลยบอกว่าบูลทำงานกันเล็กๆลูก ทศพลหิมพานต์จะมาทั้งคณะ แล้วที่ใคร ท่านพลเอกประวิตรนัดสั่งให้มาได้ไงหรือไงเนี่ยยังไง นั่งก่อนโอ้ แจ๋วแจ๋ว แล้วก็ นี่คือ ลูกชายเลยดีกว่าเป็นน้องที่ ทำบุญอย่างเดียว นะครับขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็คนซ้ายมือทศพลนี่ก็คือเสียคม อยู่กับผมมา50 ปีแล้วเนี่ย60 ปี6 ปี6 ปีแล้วก็อยู่กับผม
ครับ
แล้วก็มีลูกสาวสวยร้องเพลงดี
ครับ
มากเกวริน
เกวลี
เกวรีศรีวิไล
ครับผม
แล้วก็หารับประทานหาเลี้ยงชีพได้ทุกวันนี้
ครับ
เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณพ่อแม่
ครับ
นี่คือทศพลและเนี่ยโฆษกประจำวงซุปเปอร์ลูกทุ่งทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
อยู่กันมาอดอดอยากกันมาใช่ไหมดัง สมบูรณ์โอเค ขอเสียงมือให้ทีมงานทศพลหิมพานต์ครับ เดี๋ยวจะมีสวนะอดีตสว
ครับ
วันนี้สสมาเป็นสิบคนตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นายกเทศมนตรีเดินทางมาจากนครสวรรค์